คืนนี้ก่อนคุณจะหลับ ผมอยากให้คุณลองคิดถึงคำถามนี้สักข้อหนึ่งนะครับ ถ้าวันหนึ่งมีเสียงเตือนภัยดังอยู่ในบ้านคุณทุกคืน แต่คุณเลือกที่จะปิดหู เพราะคิดว่ามันก็แค่เสียงธรรมดา คุณจะโอเคไหม เพราะความจริงแล้ว เสียงกรนที่คุณได้ยินทุกคืน อาจไม่ใช่แค่เสียงรบกวน แต่มันอาจเป็นเสียงเตือนจากร่างกายที่กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ หลายคนหัวเราะเวลาโดนแซวว่ากรนดังมาก บางคนบอกว่าเหนื่อยมากเลยกรน บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของคนอ้วนเท่านั้น แต่ในทางการแพทย์ เสียงกรนไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม มันเกิดจากทางเดินหายใจส่วนบนตีบแคบลงขณะหลับ ทำให้อากาศที่ผ่านเข้าออก เกิดแรงสั่นสะเทือนที่เพดานอ่อน ลิ้น และผนังคอ จนกลายเป็นเสียงที่เราคุ้นเคย และยิ่งทางเดินหายใจแคบมากเท่าไร เสียงก็ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้น คำถามคือ ถ้ามันแคบมากจนอากาศผ่านแทบไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มเข้าใกล้ภาวะที่เรียกว่า obstructive sleep apnea หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งเป็นโรคที่คนจำนวนมากเป็นโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตอนที่คุณกำลังหลับสนิท ลองจินตนาการภาพนี้นะครับ คุณนอนหลับอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆทางเดินหายใจปิดสนิท ออกซิเจนในเลือดลดลง หัวใจต้องเร่งทำงาน สมองต้องกระตุ้นให้คุณตื่นแบบไม่รู้ตัว เพื่อเปิดทางหายใจใหม่ แล้วทุกอย่างก็เกิดซ้ำอีกครั้ง ทั้งคืน หลายสิบครั้งต่อชั่วโมง เช้ามาคุณรู้สึกว่านอนครบ แปด ชั่วโมง แต่กลับเหนื่อยเหมือนอดนอน ง่วงทั้งวัน สมาธิลดลง หงุดหงิดง่าย ความดันเริ่มสูง น้ำหนักเพิ่มง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้อาจเริ่มจากเสียงกรนที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก ในมุมของระบบสรีรวิทยา การกรนเรื้อรังคือสัญญาณว่าทางเดินหายใจมีแรงต้านสูงผิดปกติ เมื่อแรงต้านเพิ่ม ร่างกายต้องใช้แรงดันมากขึ้นในการหายใจ ระยะยาว หัวใจและหลอดเลือดจะได้รับผลกระทบ เพราะระดับออกซิเจนที่แกว่งขึ้นลงทั้งคืน สร้างความเครียดต่อระบบหัวใจและระบบประสาทอัตโนมัติ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงดังรบกวนคนข้างเตียง แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และภาวะเมตาบอลิกที่คุณไม่เคยเชื่อมโยงมาก่อน ที่น่าสนใจคือ คนผอมก็กรนได้ คนออกกำลังกายก็กรนได้ เพราะปัจจัยไม่ได้มีแค่น้ำหนัก แต่รวมถึงโครงสร้างขากรรไกร ลิ้น เพดานอ่อน ภูมิแพ้ คัดจมูกเรื้อรัง หรือแม้แต่ท่านอน ดังนั้นคำถามสำคัญไม่ใช่ใครกรน แต่คือกรนแบบไหน กรนเบาๆเป็นบางคืนหลังเหนื่อยจัดอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่กรนทุกคืน กรนดังมาก สลับเงียบเหมือนหยุดหายใจ หรือมีอาการง่วงผิดปกติในเวลากลางวัน แบบนี้ไม่ควรมองข้าม ในฐานะคนทำงานด้านสุขภาพ เราไม่อยากให้คุณตื่นตระหนก แต่เราอยากให้คุณตระหนัก เพราะสุขภาพที่ดีไม่ได้วัดแค่ตอนตื่น แต่วัดตอนที่คุณหลับด้วย และคืนนี้ก่อนจะปิดไฟ ลองถามตัวเองอีกครั้งว่า เสียงกรนที่เกิดขึ้นทุกคืน มันเป็นแค่เสียงธรรมดา หรือมันคือร่างกายที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่เงียบๆ ต่อไปเราจะพาคุณเจาะลึกเรื่องภาวะหยุดหายใจขณะหลับแบบละเอียดว่า มันอันตรายอย่างไร ใครเสี่ยง และสังเกตตัวเองได้อย่างไร คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้นอน ทั้งที่ดูเหมือนหลับครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงไหมครับ หรือมีคนข้างๆบอกว่า เมื่อคืนคุณเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนหยุดหายใจ แล้วจู่ๆก็สะดุ้งเฮือก ถ้าใช่ สิ่งนี้อาจไม่ใช่แค่การกรนธรรมดา แต่มันอาจเป็นสัญญาณของโรคที่เรียกว่า obstructive sleep apnea หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น และนี่คือโรคที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่ากำลังเผชิญอยู่ Sleep apnea คืออะไร Sleep apnea คือภาวะที่การหายใจหยุดเป็นช่วงๆขณะนอนหลับ แบบที่พบบ่อยที่สุดคือ obstructive sleep apnea เกิดจากทางเดินหายใจส่วนบนปิดลงชั่วคราว เพราะกล้ามเนื้อบริเวณลำคอคลายตัวมากเกินไป เมื่อทางเดินหายใจปิด ออกซิเจนในเลือดจะลดลง คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น สมองจะส่งสัญญาณให้คุณตื่นสั้นๆ เพื่อเปิดทางหายใจใหม่ เหตุการณ์นี้อาจเกิดซ้ำตั้งแต่ ห้า ครั้งต่อชั่วโมง ไปจนถึงมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งต่อชั่วโมงในรายที่รุนแรง ลองคิดดูครับ ทั้งคืนคุณถูกปลุกแบบสั้นๆ หลายสิบครั้ง คุณจะได้พักอย่างเต็มที่ไหม สัญญาณที่คุณอาจสังเกตตัวเองได้ หลายคนไม่รู้ตัวเพราะทุกอย่างเกิดตอนหลับ แต่ลองฟังตัวเองหรือคนข้างๆ สังเกตดู กรนดังมากและเป็นทุกคืน กรนสลับเงียบเหมือนหยุดหายใจ สะดุ้งตื่นกลางดึกหรือไม่รู้สึกว่าตื่นบ่อย ปากแห้งหรือเจ็บคอเวลาตื่น ปวดศีรษะตอนเช้า ง่วงมากผิดปกติในเวลากลางวัน บางคนอาจเผลอหลับในขณะประชุม หรือหลับขณะขับรถ นี่ไม่ใช่แค่การนอนน้อย แต่มันคือคุณภาพการนอนที่ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วใครล่ะเสี่ยงที่สุด ก็ไม่ใช่แค่คนอ้วนเท่านั้น ใครที่มีน้ำหนักเกิน แน่นอนว่าเสี่ยงสูง แต่คนผอมก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป ปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงเช่น ขากรรไกรเล็กหรือคอหนา โครงสร้างเพดานอ่อนหรือเนื้อลิ้นใหญ่ นอนหงายเป็นประจำ มีปัญหาภูมิแพ้หรือขัดจมูกเรื้อรัง รวมถึงผู้ชายอายุมากกว่า สี่สิบ ปี ที่แม้จะออกกำลังกายก็ยังมีโอกาสเป็นได้ พูดง่ายๆ คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักหรืออายุเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงโครงสร้างร่างกายและนิสัยการนอนด้วย ทำไม Sleep Apnea ถึงอันตราย ผลกระทบไม่ได้จำกัดแค่ความง่วง ระดับออกซิเจนที่แกว่งขึ้นลงทั้งคืน จะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูง และเกิดความเครียดต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด หากปล่อยไว้นานอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อ ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง เบาหวานชนิดที่ สอง ภาวะเมตาบอลิก นอกจากนั้น การนอนหลับเชิงลึกจะถูกทำลาย ส่งผลต่อสมอง ความจำ ฮอร์โมน และอารมณ์ Sleep Apnea คือโรคร้ายเงียบที่หลายคนไม่รู้ตัว มันเริ่มจากการกรนและหยุดหายใจสั้นๆ ขณะหลับ แต่ผลลัพธ์สามารถกระทบสุขภาพทั้งระบบหัวใจและสมอง ถ้าคุณกรนทุกคืน หรือมีสัญญาณเตือนที่เราพูดถึง อย่ามองข้าม ควรสังเกตตัวเองและปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย ต่อไปเราจะเจาะลึกเรื่องการกรนและ Sleep Apnea ว่ามีความเชื่อมโยงกับโรคหัวใจ เบาหวานและความดันอย่างไร ถ้าเราลองย้อนกลับไปนึกภาพตอนนอนหลับ คุณกรนทุกคืน แล้วบางครั้งทางเดินหายใจปิดชั่วขณะทำให้คุณหยุดหายใจเล็กๆ ตื่นบ่อยโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเสียงดังรบกวนคนข้างเตียงเท่านั้น นี่คือสัญญาณเตือนร้ายที่อาจเชื่อมโยงกับโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ทำไมกรนถึงเกี่ยวข้องกับโรคเหล่านี้ เมื่อคุณหยุดหายใจช่วงสั้นๆ ระดับออกซิเจนในเลือดจะลดลง ร่างกายตอบสนองด้วยการเร่งหัวใจ และกระตุ้นฮอร์โมนความเครียด ผลลัพธ์คือ แรงดันในหลอดเลือดเพิ่มขึ้น และระบบหัวใจถูกใช้งานหนักขึ้นตลอดคืน นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนที่กรนหนักหรือมี Sleep Apnea จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นต่อ ความดันโลหิตสูง เพราะหัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้นเพื่อชดเชยการขาดออกซิเจน โรคหัวใจและหลอดเลือด จากความเครียดซ้ำๆต่อหัวใจและหลอดเลือด เบาหวานชนิดที่ สอง เนื่องจากการหยุดหายใจส่งผลต่อฮอร์โมนอินซูลิน และการเผาผลาญน้ำตาล ลองคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ทั้งคืนคุณถูกปลุกเล็กๆ หลายสิบครั้ง ร่างกายไม่เคยได้พักเต็มที่ ผลลัพธ์คือระบบเมตาบอลิซึมและระบบหัวใจทำงานหนักเกินไป สัญญาณที่บอกว่าเสี่ยง คุณอาจยังไม่รู้ตัวว่ากำลังเสี่ยงอยู่ แต่ถ้าคุณตรงกับข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้ ก็ควรเริ่มสังเกตตัวเอง กรนดังทุกคืนและหยุดหายใจเป็นช่วง ง่วงผิดปกติระหว่างวันแม้จะนอนครบชั่วโมง มีประวัติความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน น้ำหนักขึ้นเร็ว หรือมีไขมันรอบเอวเยอะ อารมณ์แปรปรวนง่าย ความจำลดลง จำไว้นะครับ การกรนไม่ได้เกิดจากความอ้วนหรืออายุเพียงอย่างเดียว โครงสร้างร่างกาย การนอนหงายและภูมิแพ้ก็มีผล ทำอย่างไรถ้าคุณเสี่ยง ถ้าพบว่ากรนหนัก หรือมีอาการง่วงผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจ Sleep Study การรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันและเบาหวานได้ นอกจากนี้การปรับพฤติกรรมก็ช่วยได้ เช่น ลดน้ำหนักถ้ามีน้ำหนักเกิน เปลี่ยนท่านอนจากนอนหงายเป็นตะแคง ลดแอลกอฮอล์และยานอนหลับก่อนนอน รักษาภูมิแพ้หรือคัดจมูกเรื้อรัง การกรนไม่ใช่แค่เรื่องเสียงรบกวนคนข้างเตียง แต่เป็นสัญญาณเตือนร้ายที่เชื่อมโยงกับโรคหัวใจ เบาหวานและความดัน ถ้าคุณกรนทุกคืนหรือมีสัญญาณเตือนอย่างที่เราพูดถึง อย่ามองข้าม สังเกตตัวเอง ปรับพฤติกรรม และปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย ทำไมบางคนผอมก็กรนได้ ทั้งๆที่ไม่ได้มีน้ำหนักเกิน และมันเกี่ยวข้องกับร่างกายอย่างไร
คุณอาจสงสัยว่าทำไมบางคนผอมเพรียว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ก็ยังกรนเสียงดังทุกคืน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักเพียงอย่างเดียว การกรนเกิดจากทางเดินหายใจส่วนบนตีบแคบขณะหลับ และปัจจัยอื่น ๆ สามารถทำให้เกิดกรนได้แม้จะผอม สาเหตุหลักที่ทำให้คนผอมกรน หนึ่ง โครงสร้างขากรรไกรและเพดานอ่อน บางคนมีขากรรไกรเล็ก ลิ้นใหญ่ หรือเพดานอ่อนยาว ทำให้ทางเดินหายใจตีบง่าย แม้จะไม่มีไขมันสะสม สอง กล้ามเนื้อคอคลายตัวมากเกินไป ในช่วงหลับ กล้ามเนื้อคอจะคลายตัวเพื่อให้ทางเดินหายใจเปิด แต่บางคนคลายตัวมากเกินไป ทำให้ทางเดินหายใจตีบ สาม ภูมิแพ้หรือขัดจมูกเรื้อรัง จมูกอุดตันทำให้ต้องหายใจทางปาก ซึ่งเพิ่มโอกาสให้เกิดกรน สี่ ท่านอนหงาย เมื่อนอนหงาย ลิ้นและเพดานอ่อนจะตกไปด้านหลัง ปิดทางเดินหายใจบางส่วน ทำให้เกิดเสียงกรน ห้า อายุและเพศ ผู้ชายและผู้สูงอายุมักมีโอกาสกรนมากกว่า เพราะกล้ามเนื้อคอคลายตัวง่าย และโครงสร้างทางเดินหายใจเปลี่ยนตามอายุ ทำไมผอมก็เสี่ยง sleep apnea ได้ แม้คุณจะผอม ออกกำลังกาย หรือไม่มีน้ำหนักเกิน แต่ถ้ามีปัจจัยเหล่านี้ร่วมด้วย เช่นเพดานอ่อนยาว ขากรรไกรเล็ก นอนหงายเป็นประจำ หรือภูมิแพ้ ก็สามารถเกิด obstructive sleep apnea ได้ บางครั้งผู้ที่ผอมอาจไม่คาดคิดว่าตัวเองเสี่ยง จนเริ่มมีอาการง่วงผิดปกติ กลางวันปวดหัว หรือมีความดันโลหิตสูงตามมา สัญญาณเตือนสำหรับคนผอม ลองสังเกตตัวเองหรือให้คนข้างๆช่วยสังเกต กรนดังหรือสลับเงียบเหมือนหยุดหายใจ ง่วงผิดปกติในเวลากลางวัน แม้หลับครบชั่วโมง ปากแห้งหรือเจ็บคอเวลาตื่น สะดุ้งตื่นกลางดึกโดยไม่รู้ตัว ปวดศีรษะตอนเช้า ถ้าตรงกับข้อใดข้อหนึ่ง ควรเริ่มสังเกตตัวเองและปรึกษาแพทย์ วิธีลดความเสี่ยงและปรับพฤติกรรม เปลี่ยนท่านอนจากนอนหงายเป็นนอนตะแคง ลดแอลกอฮอล์และยานอนหลับก่อนนอน รักษาภูมิแพ้หรือขัดจมูกเรื้อรัง ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม แม้จะไม่ใช่ปัจจัยหลัก แต่ช่วยลดแรงดันในทางเดินหายใจ ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจ Sleep Study หากมีอาการสงสัย การกรนไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเพียงอย่างเดียว โครงสร้างร่างกาย ท่าการนอน และปัญหาทางเดินหายใจล้วนมีส่วนทำให้เกิดการกรนและ Sleep Apnea ต่อไปเราจะสอนวิธีเช็คตัวเองง่ายๆ ว่าคุณเสี่ยงหรือยัง เพื่อรู้ทันและแก้ไขก่อนที่จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพ
คุณอาจเคยสงสัยว่า ถ้าฉันกรนทุกคืน แต่ไม่มีใครพูดว่าฉันหยุดหายใจ จะรู้ตัวได้ยังไงว่ากำลังเสี่ยง Sleep Apnea จริงๆ คำตอบคือ เราสามารถเริ่มสังเกตตัวเองง่ายๆ ก่อนที่จะปล่อยให้โรคร้ายซ่อนตัวอยู่ สัญญาณที่คุณไม่ควรมองข้าม ลองสังเกตอาการเหล่านี้อย่างละเอียด หนึ่ง กรนดังหรือหยุดหายใจชั่วขณะตอนนอน ถ้าคนข้างเตียงบอกว่าคุณหยุดหายใจ หรือมีเสียงสะดุ้งหลายครั้งต่อคืน นั่นคือสัญญาณชัดเจน สอง ง่วงผิดปกติในเวลากลางวัน แม้ว่าคุณนอนครบชั่วโมง คุณอาจยังง่วงมากผิดปกติ รู้สึกโฟกัสไม่ค่อยได้ หรือหลับง่ายแม้ในที่ทำงาน สาม ตื่นเช้าพร้อมอาการปวดหัว ปากแห้ง หรือเจ็บคอ ร่างกายกำลังส่งสัญญาณว่าการหายใจตอนหลับไม่เต็มประสิทธิภาพ สี่ ปัญหาความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน หากคุณมีโรคเหล่านี้ร่วมกับกรนหนัก ความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนจะสูงขึ้น ห้า สัญญาณเล็กๆที่หลายคนมองข้าม สะดุ้งตื่นกลางดึกโดยไม่รู้ตัว อารมณ์แปรปรวนง่าย ความเครียดสะสม ความจำลดลง หรือตื่นมารู้สึกไม่สดชื่น วิธีเช็คตัวเองง่ายๆที่ทำได้ทันที ถามคนข้างเตียงว่าคุณกรนหรือหยุดหายใจบ่อยไหม บันทึกการนอนด้วยมือถือหรือแอป แอปหลายตัวสามารถวัดเสียงกรน วิเคราะห์ช่วงหยุดหายใจ และประเมิน Sleep Apnea คร่าวๆ สังเกตอาการกลางวัน จดว่าในสัปดาห์นี้คุณง่วงมากผิดปกติกี่ครั้ง ระหว่างประชุมหรือขับรถเกิดหลับเล็กๆ หรือไม่ ตัวอย่างง่ายๆ ลองทำ checklist ส่วนตัวสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง กรนดังหรือหยุดหายใจ ใช่หรือไม่ใช่ ง่วงผิดปกติกลางวัน ใช่หรือไม่ใช่ ตื่นเช้าปวดหัว ปากแห้ง ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่มากกว่า สอง ข้อ ก็ถึงเวลาปรึกษาแพทย์ ประโยชน์ของการเช็คตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ การรู้ตัวเร็วช่วยให้คุณลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดัน และเบาหวาน ปรับพฤติกรรมการนอน เช่นเปลี่ยนท่านอน ลดแอลกอฮอล์ รักษาภูมิแพ้ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนระยะยาวที่เกิดจาก Sleep Apnea เพิ่มคุณภาพชีวิตและความสดชื่นในแต่ละวัน เช็คตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อน เริ่มจากสังเกตกรน หยุดหายใจ และอาการกลางวัน จดบันทึกและหากตรงกับหลายข้อ ให้ลงมือปรับพฤติกรรม และปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจ Sleep Study ทำแบบนี้จะช่วยให้คุณรู้ทัน และพร้อมแก้ไขก่อนที่โรคร้ายเงียบๆ จะเริ่มทำร้ายหัวใจ ความดัน และร่างกาย ต่อไปเราจะพูดถึงวิธีแก้กรนให้ตรงจุด เพื่อให้คุณนอนหลับเต็มที่ ลดความเสี่ยงต่อโรคร้ายเงียบๆที่ซ่อนอยู่ หลังจากที่เราผ่าน part ก่อนๆมาตั้งแต่สัญญาณเตือนกรน ความเสี่ยง Sleep Apnea และผลกระทบต่อหัวใจ ความดันและเบาหวาน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะพูดถึงวิธีแก้กรนให้ตรงจุด เพื่อให้คุณนอนหลับเต็มที่ ลดความเสี่ยงโรคร้ายเงียบๆ และรู้สึกสดชื่นเมื่อตื่น เริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างการปรับพฤติกรรมการนอน ลองเปลี่ยนท่านอนจากนอนหงายเป็นนอนตะแคง เพราะถ้านอนหงายทำให้ลิ้นและเพดานอ่อนตกปิดทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของกรน นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และยานอนหลับก่อนนอนก็สำคัญ เพราะสารเหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อคอคลายตัวมากเกินไป และเพิ่มโอกาสกรน การนอนให้เป็นเวลาตรงๆ และครบชั่วโมงก็ช่วยให้ร่างกายปรับสมดุล ลดความตึงเครียดและกรนได้เช่นกัน สำหรับคนที่มีปัญหาทางเดินหายใจ เช่น ภูมิแพ้หรือคัดจมูกเรื้อรัง การล้างจมูกหรือใช้ยารักษาโรคภูมิแพ้ จะช่วยให้หายใจทางจมูกสะดวกขึ้น ลบเสียงกรนลงได้ และในบางกรณีที่โครงสร้างขากรรไกรเล็ก เพดานอ่อนยาวหรือทางเดินหายใจตีบ แพทย์อาจแนะนำการผ่าตัด หรือปรับโครงสร้างเพื่อเปิดทางเดินหายใจให้กว้างขึ้น นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ช่วยหายใจอย่าง ซี แพป หรือ Continuous Positive Airway Pressure ที่ช่วยให้ทางเดินหายใจเปิดขณะนอนหลับ เหมาะกับผู้ที่มี Sleep Apnea รุนแรง และอุปกรณ์จัดฟันหรือ Mouth Guard ที่ช่วยเลื่อนขากรรไกรล่าง เปิดทางเดินหายใจสำหรับคนที่กรนจากโครงสร้างลิ้นหรือฟัน แม้คนผอมก็สามารถกรนได้ ดังนั้นการรักษาน้ำหนักและสุขภาพโดยรวมก็ยังสำคัญ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ลดโซเดียมและน้ำตาลเกินจำเป็น จะช่วยลดแรงดันบนทางเดินหายใจ และทำให้ร่างกายแข็งแรงจากข้างใน หลังจากปรับพฤติกรรมและใช้อุปกรณ์ช่วย อย่าลืมสังเกตตัวเองต่อเนื่อง วัดคุณภาพการนอน บันทึกอาการกลางวัน เช่น ง่วงผิดปกติ ความจำและอารมณ์ และพบแพทย์เพื่อตรวจซ้ำหรือปรับวิธีการรักษาหากจำเป็น สรุปคือ การกรนไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆ และไม่ใช่ปัญหาของคนอ้วนเพียงอย่างเดียว การสังเกตตัวเองตั้งแต่กรนเบาจนถึง Sleep Apnea เป็นสิ่งสำคัญ การปรับพฤติกรรม การรักษาปัญหาทางเดินหายใจ และอุปกรณ์ช่วยหายใจ ช่วยให้คุณนอนหลับเต็มที่ ลดความเสี่ยงโรคร้ายเงียบๆ ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ คุณก็สามารถแก้กรนให้ตรงจุด ก่อนที่จะเกิดผลกระทบต่อหัวใจ ความดัน และสุขภาพโดยรวมได้ และนี่ก็คือซีรีส์เรื่อง นอนกรนทุกคืนเสี่ยงต่อโรคร้ายเงียบๆหรือไม่ หวังว่าคุณจะได้แนวทางและแรงบันดาลใจเล็กๆ ในการดูแลตัวเองจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตตัวเองว่าสัญญาณกรนหรือ Sleep Apnea มีมากน้อยแค่ไหน การปรับพฤติกรรมการนอน การดูแลทางเดินหายใจ หรือการเลือกใช้วิธีแก้กรนให้ตรงจุด เพื่อให้ร่างกายพักผ่อนอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็ถือว่าคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันโรคร้ายเงียบๆให้ตัวเองแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพดี และนอนหลับอย่างมีคุณภาพไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ ขอให้ทุกคืนของคุณเต็มไปด้วยการพักผ่อนที่ดี และสุขภาพแข็งแรงจากภายในครับ